สวัสดีค่ะ EP ที่ 198 ในหัวข้อเรื่อง ราคาทองคำจะขึ้นไปอีก 30% อยู่ที่ 5,100 ถึง 5,200 ดอลลาร์ต่อ /oz ถาม คริส ดูเหมือนว่าคุณกำลังเพิ่มน้ำหนักให้กับขาขึ้นของทองคำ โดยมองว่าการที่ราคาทองคำปรับตัวลงกว่า 4,000 ดอลลาร์เมื่อเร็วๆนี้เป็นเพียงการพักตัวแบบ 3 คลื่น เพราะตลาดโดยรวมแล้วยังอยู่ในช่วงขาขึ้นแรง คุณคาดว่ามันจะพุ่งขึ้นไปถึง 5,100 ดอลลาร์ต่อ /oz ก่อนสิ้นปีนี้เลยหรือ แม้ราคาเพิ่งย่อลง เพิ่มขึ้นราว 30% เลยทีเดียว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ นี่จะเป็นการเริ่มต้นของการรีเซ็ตทางการเงินครั้งใหญ่ไหม ตอบ ผมเตรียมกราฟราคาทองคำเปรียบเทียบตอนนี้กับปี 2008 เพราะมันมีอะไรน่าสนใจมากๆเกิดขึ้นในตอนนั้น ถ้าดูจากกราฟทองคำตอนนี้ จะเห็นว่าราคามันมีพฤติกรรมคล้ายช่วงตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เลย ดูจากชาร์ตที่ 1 นะคะ ตอนนั้นในปี 2007 ดูจากกราฟด้านซ้าย ดัชนี S&P 500 เพิ่งแตะจุดสูงสุดก่อนร่วงลงมา 55% ส่วนทองคำในกราฟเส้นสีเหลืองจะเห็นว่าสวนทางกับตลาดหุ้น มันเริ่มพุ่งขึ้นในช่วงที่หุ้นเริ่มร่วง แล้วสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้ เรามาดูกราฟด้านขวานะคะ คล้ายมาก คือทองคำกำลังอยู่ในช่วงพักตัวครั้งแรก หลังจากขึ้นแรงมานาน เป็นจังหวะที่ตลาดพยายามเขย่าเม่า ที่เพิ่งตามเทรนด์มาทีหลัง ให้ตกใจอย่าขายออกนะ ถามแล้วมันจะเหมือนกับตอนปี 2007 หรือ 2008 มากแค่ไหน ตอบ ถ้ามองดีๆ มันก็แทบจะซ้ำรอยเลย ตอนนั้นทองคำก็เพิ่มย่อแรงครั้งแรก เหมือนตอนนี้ที่เรามีแท่งแดงระดับแรกๆ ปรากฏในกราฟ S&P 500 แล้ว ทองคำก็ดึงถอยลงมาเล็กน้อย ก่อนจะระเบิดขึ้นรอบใหญ่หลังจากนั้น สิ่งที่เกิดตอนนี้คือทุกคนกำลังแห่เข้ามาในกลุ่มโลหะมีค่า ทั้งทองคำ หุ้นเหมืองทองและอื่นๆ ซึ่งเป็นพฤติกรรมแบบแห่ตามกันเป็นกลุ่ม อย่างเช่นแฟชั่น ใครที่ยังไม่อยู่ในทองคำก็รีบเข้ามาในช่วงราคาย่อสั้นๆแบบนี้ แล้วสิ่งที่มักเกิดตามมาคือ ตลาดหุ้นจะเริ่มอ่อนแรง ส่วนทองคำจะกลายเป็นที่พักเงินแล้ววิ่งต่อ ถาม งั้นถ้าตามปี 2007 หมายความว่าตลาดหุ้นจะร่วงแล้วทองคำจะดีดขึ้นแรงใช่ไหม ใช่แล้ว ผมมองว่าทองคำจะเด้งขึ้นประมาณ 30% จากจุดนี้ และจะเห็นนักขุดทอง หุ้นเหมืองทองจะขยับขึ้นต่อไปเรื่อยๆ เพียงแต่พวกเหมืองทองจะผวนผันกว่าทองคำ เพราะสุดท้ายมันก็ยังอยู่ในตลาดหุ้น ถ้าหุ้นร่วงมันก็จะโดนกระแสลากลงไปด้วย แต่ทอง physical จะเป็นสินทรัพย์ที่เคลื่อนไหวอิสระจากตลาดหุ้น พูดง่ายๆ คือถ้าหุ้นร่วงนักลงทุนจะถอนเงินออกจากตลาดหุ้น แล้วไหลเข้าสู่ทองคำแทน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผมเชื่อว่าเรากำลังอยู่ในช่วงคล้ายกันกับก่อนขาขึ้นรอบใหญ่เหมือนปี 2007 ถึง 2008 เป๊ะๆเลย ถาม ถ้าตอนนั้นเป้าหมายที่คุณพูดคือ 5,100 ต่อ /oz มันจะเกิดขึ้นแบบราบรื่นไหม หรือจะมีแกว่งแรงอีกเหมือนที่ขึ้นผ่านมา ตอบ ผมคิดว่าพอผ่านช่วงย่อแรงที่เพิ่งเกิดขึ้นไปแล้ว จากนี้กราฟมันสะอาดขึ้นมาก คือเรามองเห็นโครงสร้างการขึ้นใหม่ชัดเจน ถ้าวัดด้วยเครื่องมือฟิโบนัชชีจะได้เป้าหมายอยู่ที่ 4,700 ดอลลาร์ก่อน แล้วทะลุได้ไปถึง 5,100 ถึง 5,200 ดอลลาร์ได้อย่างไม่ยาก และผมเชื่อว่าพอเริ่มขึ้นจริง มันก็จะขึ้นเร็วมากแบบเดือนต่อเดือน เห็นเลยว่าเป็นแท่งเขียวต่อเนื่องอาจใช้เวลาไม่กี่เดือนก็ถึงเป้าหมาย เพราะตอนนี้ระยะทางที่เหลือถึง 5,000 ดอลลาร์ก็แค่ราว 25%เอง ถาม แปลว่ามันจะเหมือนช่วงปี 1970 ที่ทองคำวิ่งพรวดขึ้นในช่วงท้ายใช่ไหม ตอบ ใช่ ผมว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในจุดเดียวกันกับตอนนั้น หลังจากพักตัวระยะสั้น กำลังเข้าสู่เฟสเร่งขั้นสุดท้าย ที่จะพุ่งแรงแบบพาราโบลา ซึ่งแน่นอนว่าช่วงสุดท้ายแบบนี้มันจะสิ้นสุดด้วยการกลับตัวแรงเช่นกัน คือขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็ว แต่ตอนนี้ยังอยู่ต้นทางของการขึ้นรอบนั้น ถาม เข้าใจแล้ว แล้วถ้ามองภาพใหญ่กว่านี้คุณยังเชื่อเหมือนเดิมใช่ไหมว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่การรีเซ็ตการเงิน ตอบ ผมยังเชื่อเหมือนเดิม และชัดขึ้นด้วยซ้ำ ถ้าผมแบ่งตลาดออกเป็น 4 ขั้นของวงจร ผมจะบอกว่าตอนนี้ทองคำอยู่ในขั้นของตลาดกระทิงที่กำลังเติบโตเต็มที่ ส่วนตลาดหุ้นอยู่ในขั้นที่ 3 คือช่วงบนของรอบที่กำลังจะจบ มันยังอยู่แข็งแรงก็จริง หุ้นกลุ่มใหญ่ๆ อย่างเจ็ดนางฟ้ายังพยุงตลาดอยู่ แต่จริงๆ แล้วโครงสร้างของตลาดใกล้ตายแล้ว และทองคำก็กำลังเตือนเราว่ามีบางอย่างไม่ปกติในระบบการเงิน เหมือนก่อนทุกครั้งที่เกิดวิกฤต เราไม่รู้ว่าหินก้อนไหนจะหล่นใส่กระบาลใครก่อน แต่สัญญาณมันชัดว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะหล่น การรีเซ็ตครั้งใหญ่กำลังมา ถาม สรุปก็คือทองคำตอนนี้กำลังบอกเราว่าพายุใหญ่กำลังมา และการขึ้นรอบนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายก่อนถึงจุดรีเซ็ตนั่น ตอบ ถูกต้อง ผมคิดว่ากำลังอยู่ใน 2-3 ขั้นสุดท้ายของระบบวงจรเก่า ก่อนที่จะมีระบบการเงินใหม่เกิดขึ้น และทองคำคือสินทรัพย์ที่จะได้ประโยชน์สูงสุดในช่วงทางผ่านนั้น ผมมองว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทองจะวิ่งแรงมาก อาจถึง 5,000 ถึง 5,200 ดอลลาร์ ตามเป้าที่เราคุยกันไว้ และนั่นจะเป็นสัญญาณสำคัญว่าเกมใหม่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นตามที่คริสว่าหรือเปล่านะคะ EP นี้ก็ได้จบลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ